Working Story คมความคิดพิชิตงาน วันนี้เสนอตอนดีเพคะ เมื่อหลายร้อยปีก่อนที่แคว้นเป่ยหยง มีฮ่องเต้นามว่าเจ้าหลงเทียน พระองค์ปกครองบ้านเมืองอย่างอย่างยุติธรรม ในใจลึกๆ พระองค์ค่อนข้างวิตกกังวลกับเหตุที่ไม่คาดฝันเสมอ วันหนึ่งเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งแรกในในรอบหลายร้อยปี บ้านเรือนเสียหาย ประชาชนแตกตื่น ฮ่องเต้กลุ้มใจมาก จึงเรียกขันทีคนสนิทนามว่าหลู่เหวินมาถามอย่างเคร่งเครียด หลู่เหวิน เจ้าคิดว่าเรื่องนี้ข้าควรทำยังไงดี หลู่เหวินยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า ดีเพคะฝ่าบาท ฮ่องเต้งงมาก ดีตรงไหน บ้านเมืองเสียหายไปเกือบครึ่ง หลู่เหวินตอบเรียบๆว่า เราไม่ได้เกิดแผ่นดินไหวมาก่อน ครั้งนี้ไม่รุนแรงถือว่าโชคดี จะได้เรียนรู้เพื่อเตรียมรับมือให้ทัน แม้ข้างหน้ารุนแรงกว่านี้ และแล้วเรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้นในวันหนึ่ง ฮ่องเต้ประลองดาบพลาด ทำให้นิ้วหัวแม่มือซ้ายขาด พระองค์โกรธเศร้าเสียใจมาก และเรียกหลู่เหวินเข้ามาถาม เจ้าอย่าบอกนะ ว่าเรื่องนี้ดีเหมือนกัน หลู่เหวินโค้งแล้วตอบเบาๆว่า ดีเพคะฝ่าบาท เท่านั้นแหละฮ่องเต้โมโหสุดขีด สั่งขังลืมหลู่เหวินทันที หนึ่งปีต่อมา ฮ่องเต้และทหารออกล่าสัตว์กลางป่า แต่โชคร้ายถูกโจรป่าจับไปเพื่อบูชายัญเทพแห่งภูเขา โจรฆ่าทหารไปทีละวัน จนถึงวันที่ถึงคิวฮ่องเต้ แต่ทันใดนั้น หัวหน้าโจรตรวจร่างกายและพบว่าฮ่องเต้มีนิ้วไม่ครบ ไม่เหมาะสมกับการทำพิธีกรรม จึงปล่อยตัวฮ่องเต้กลับทันที เมื่อพระองค์รอดกลับมาสิ่งแรกที่นึกถึงคือคำพูดของหลู่เหวินดีเพคะ พระองค์จึงรีบปล่อยตัวหลู่เหวินทันที และขอโทษด้วยความสำนึก เจ้าถูกขังมานาน ข้าเสียใจจริงๆ หลู่เหวิน หลู่เหวินยิ้มแล้วพูดคำเดิม ดีเพคะฝ่าบาท อ่ะยังจะดีอีกเหรอ ฮ่องเต้หัวเราะอย่างอ่อนใจ หลู่เหวินตอบว่าหากหม่อมฉันไม่ถูกขังในตอนนั้น ก็อาจจะต้องตามเสด็จออกป่า แล้วกลายเป็นหนึ่งในผู้ถูกบูชายัญไปแล้วค่ะ เรื่องนี้สอนอะไรครับท่านนักทำงานครับ ข้อคิดของเรื่องนี้คือ หนึ่ง มองบวกไม่ใช่โลกสวย แต่มันคือพลังแห่งการรับมือ สอง ทุกปัญหาอาจเป็นจุดเปลี่ยนถ้าเรากล้ามองอีกด้าน สาม คนที่ใจไม่แพ้ แม้ในวันที่ทุกอย่างดูเลวร้าย คือคนที่รอดและรอดอย่างมีศักดิ์ศรี จำไว้ครับ บางเรื่องจะดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่เราตีความยังไง และบางครั้งคำว่าดีเพคะ อาจเป็นเกราะที่ดีที่สุดในใจของคนทำงาน ท่านนักทำงานครับ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราดีเพคะไว้ก่อน ทำขึ้นภาษีดีเพคะ เศรษฐกิจแย่ดีเพคะ การเมืองเลวร้ายดีเพคะ ไม่มีจะกินดีฮะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า